God
โอ้
ขนลุกขนลุก
ขนลุก
ขนลุกโอ้
คือสีผมโรเซ่แบบ
โอ้
โอ้ยจีซู
อ๋อ
โหเซลีน่าคือแบบเกินคาดมากอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Reaction Reaction
Reaction Reaction
กับช่วงของเราและจะช่วงไปให้สุดหยุดเทเต
สุดหยุดที่เต็ง
ง พี่นี่ก็ปรบมือจังเลยนะ
เอาเป็น cheer up
เป็น cheer up วันนี้จ้าวันเขาเรียกว่าอะไรนะ
วันแบ็คเพลง
ใช่
Comeback จ้ะ อย่างเป็นทางการ
แล้วไม่ใช่แค่ BLACKPINK ด้วย เพราะว่านี่คือเซลพิง
ทำไม
เพราะมี
ทำไมอ่ะ
เซ
feat
อ
เลนาโก
กับเซเลนาโก
้า
เม
เม
ว
ส
ส
มาเลย
เก๋มากคุณพี่
แล้วเพลงเนี่ยก็คือเพิ่งออกเมื่อ <laughs> ไม่ใช่ไม่อย่าเรียกว่าเพิ่งออกเลยก็คือเราเพิ่งว่างที่จะมาแบบ
ใช่เราเพิ่งว่าที่จะมาถ่าย
ใช่
react กันนะทุกคน
ที่จะมารวมตัวกันนะจ๊ะ
ใช
ก็เพลงก็คือเพลงชื่อว่า Ice Cream
่ ไอศครีม
อ่ะเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นแบบโปรโมทของ
อ่ะเริ่มจากหมดก่อน
โอ้โหแม่มึงเอ้ย
แม่มึงเอ้ยอีกแล้ว
คือแบบ
แม่มาบ่อยนะ
คือ พอ How You Like That มันเป็น pre release sale อะไรล่ะ pre release song ก็คือปล่อยเหมือนแบบปล่อยเล่นๆอะเนาะ
อ่า
แล้วก็แบบพอมาเป็นเพลง Ice Cream นี้ก็รู้สึกว่าอ่ะก็มีความคาดหวังจาก How You Like That อยู่บ้างแล้วก็พอเห็นรูปโปรโมทต่างๆก็แบบ แม่มึงเอ้ยหามิตรพูด คือแบบลิซ่าน่ารักมากเราเมลิซ่านะทุกคน
อ่า
อ่าพี่ตาล่ะจ๊ะ
สำหรับพี่ใช่ไหมคือพี่อะดูเขาเรียกว่าอะไรอะ teaser ดู teaser มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยคือแบบว่าจากที่แบบ How You Like That ว่าปังแล้วใช่ไหมมาดูไอศครีมพี่ว่าปังกว่าแล้วแบบจีซูก็คือแบบดีโรเซ่ก็สวยลิซ่าก็ดีคือแบบเจนนี่ก็
ใช่
oh my god ตาย อย่างนี้เลย
แต่เนี่ยรู้สึกว่าไอ้ภาพที่เขาออกมาในการโปรโมตต่างๆหรือ teaser รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ที่แบบแตกต่างจาก BLACKPINK ในหลายๆปีที่เพลง
อ่า
อ่าใช่
ออกมา
ใช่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 
ใช่
เพราะว่าแบบ
มันมีความหวาน
จากปกติจะมีความแบบดูแบบเท่ดูมีความแบบ
ใช่ fierce อะไร
อ่
แฟชั่นแบบ
อย่างเงี้ย
า
fierce นิด
เออ
อ่า
นึงแบบเพลงนี้จะมีความน่ารักกรุบๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องมารอดูกันนะจ๊ะเฮ้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาแฮ่
ใช่
แม่เสียเวลา
เสียเวลา
แฮ่
<laughs> ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ดีขึ้น
ก็ไปดูเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะกับ reaction เพลง Ice Cream จาก BLACKPINK with Selena Gomez
ไอศครี ม เรนาโกเมส หืม
อุ้ยมีความแบบลูกเล่น
อลิซ่ายอมผม
ได้มีความน่ารักไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ชอบสีผมโรเซ่นะอุ้ย
โอ้
โอ้ โอ้ my god
โอ้
ขนลุกขนลุก
ขนลุก
ขนลุก
Chili, get it free like Willie. In the drinks like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
อ๋อ
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
ชอบสีผมมาก
Looks so good, yeah, looks so sweet.
โอ้โอ้
Looking good enough to eat.
ฉากคือ แบบ
Call this with a kiss, so you call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Love so good, yeah, love so sweet.
โอ้ย จีซู
Baby, you deserve a treat.
สดใส
Diamonds on my wrist, so you call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
น่ารักเนาะ
I know that my heart can be so cold, but I'm sweet,
อ๋
โหเซรีน่า
but you can put me in a cold.
คือแบบเกินคาดมากอ่ะ
You're the only type, yeah, to get nothing. He's a big player, always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can see nobody else but me, no.
โอ้โห
Get it, finish, do it, do like that,
อ๋
yeah.
อ่าอ่า
อ
อ่า
Like it, let it, like it, do like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet.
ฮะ
Looking good enough to eat.
ลิซ่าผมเขียว
Call this with a kiss, so you call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good,
เจนนี่
อ๋อ
yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat.
อ๋อเจนนี่น่ารักมาก
Diamonds on my wrist, so you call me ice cream.
ลิซ่า ดูแบบแฟชั่นมาก
You could
เออ ใช่
แฟชั่น
double dip,
ใช่
จัด เลยอะ
'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah.
อ๋อ แรปเพิ่ม
미친 듯한 속 도 in my life, rah, 너무 뻗어 너는 bigger 원한다면 그냥 치러 millies, millies 매일 버려 한여름 손목에 얼음.
อย่า อย่า
Keep it moving like my Lisa,
อ๋อมีภาษาเกาหลีด้วยแต่ภาษาอังกฤษเยอะกว่า
Lisa needs an ice cream at the Teresa. Keep it moving like my Lisa, think you fly away your visa, Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream at the Teresa.
ถ้าเปลี่ยน สีผม เนี่ยลิซ่าเนี่ย
อ่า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 
ภาพภาพโปรโมทภาพโปรโมท
อ่าภาพโปรโมท
อ่า
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'.
อย่า
Ice cream, ice cream, ice cream.
ว้าว
ว้าวคำถามมีหนึ่งคำถามเลย
คือ
ท่อนฮุกอยู่ไหน
เอามาจับท่อนฮุกไม่ได้แล้วมันแบบเออเหมือนมันร้องไปเรื่อย
ท่อนฮุกอยู่ไหน เออ ท่อนฮุกอยู่ไหน
ไอศครีมไงไอศครีมชิลชิลไอศครีมชิล
ชิลีชิลีอ๋อท่อนนั้นเหรอ ไม่จะฉันจะบอกว่าฉันมีคำถามหนึ่งคำถาม
ๆอีกหนึ่งคำถาม
อีกหนึ่งคำถามเพิ่มมา ตอนแรกคาดหวังไว้ว่า MV เนี้ยไหนๆพอมันคือจั่วว่ามี Selena Gomez ด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็คิดว่าเออต้องมีซีนที่แบบว่า BLACKPINK กับเซเลน่าเต้นด้วยกันหรือไม่ก็ร้องในเฟรมเดียวกัน
อ่า
ผิดหวังจ้า
ไม่แต่ว่านี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบไอ้เรื่องโควิดนั่น
อ่าเรื่อง
อ่
แหละตาม
โควิด
า
เหมือนที่เราเคยคุยกันน่ะว่าเออเขาน่าจะถ่ายแยกกันแต่ว่าเอามาตัดรวมให้อยู่ใน
อ่า อ่า อ่ะ
MV เดียวกัน
อ่า
เออ
แต่ก็คือมันเสียดายเนาะแบบน่าเขาน่าจะแบบได้มาแบบ
ถ้ามีได้อยู่ด้วยกันก็คงแบบว่าโอ้คงแบบ
แม่มึงเอ้ย
มัน
เออแม่มึงเอ้ยอีกแล้ว
พี่ว่ามันต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ dance practice อะ
อ่ะ อ่าใช่น่าจะ
dance performance อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเซรีน่าน่าจะมา
ใช่แต่หนู
หรือไม่ก็อาจจะแบบอัดคลิปแยกกันแล้วแบบเอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นวิดีโอคอล
อ่า
นี่ก็คิดว่าอย่างนั้น
อ่ะ เพลงนี้ว่ายังไงบ้างจ้า เป็นความเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักนิดนึง
ถ้าจะให้พูดในความรู้สึกเรานะแค่เราความรู้สึกเราคนเดียวนะทุกคนคือเรารู้สึกว่า เพลงยังไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่
อืม
ต้องฟังอย่างน้อย2-3รอบถึงจะแบบเข้าหู แต่รู้สึกว่าอย่างพอเป็น How You Like That ที่มันปล่อยออกมาก่อนหน้านี้รู้สึกว่าฟังรอบเดียวแล้วคือรู้สึกว่าเชี่ย ติดหูจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลยรู้สึกว่าน่าจะ type การฟังเพลงเราน่าจะเป็นของถ้าจะเป็นของ BLACKPINK ก็น่าจะเป็น type นั้นแหละแต่รู้สึกว่าใครมีความรู้สึกเหมือนกันไหมว่า ดนตรีแบบดนตรีความหวานหวาน MV หวานหวานเนี่ยเหมือน SM เลย
มี
เออมีความรู้สึกว่าแบบใช่แบบถ้าไม่ได้บอกว่าไม่ได้เป็น BLACKPINK ก็มีความรู้สึกว่าโอเคมีความ
เป็น Red Vel คิดว่าเป็น Red Vel เออก็นั่นแหละก็มีความคิดเหมือนหมอเพราะด้วยแบบเอาจริงป่ะด้วยความชื่อเพลงก็เป็นไอ
Red Vel Red Velvet อยู่ ไอศครีม
ศครีม อ่าของ SM เขาก็มีไอศครีมเค้กอ่าพี่อ่ะคือตอนแรกอ่ะตอนที่แบบเพลงชื่อเพลงปล่อยรูปภาพโปรโมทออกมาก็คือแบบรู้เลยว่ามันต้องหวานแน่ๆแต่แบบไม่คิดว่ามันจะหวานและน่ารักขนาดเนี้ยแต่สำหรับพี่คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือพี่ชอบพี่ชอบชอบก็คือแบบติดหูอ่ะ
ไอศครีมเค้ก อ่า อ่า อืม
อ่ะสำหรับฉันก็รู้สึกว่าเพลงแน่อย่างที่หมอบอกอ่ะมันมีความแบบแตกต่างจากเพลงหลายๆเพลงเหมือนที่เราคุย
เพลงอื่นอ่ะ
อืมใช่
กันก่อนที่จะเริ่มมาดู MV เนี่ยคือแน่มันมีความต่างออกไปแบบชัดเจนมากๆจาก ถ้าแบบถ้าเทียบอ่ะใกล้ๆอย่าง How You Like That กับ Ice Cream ก็คือแบบคนละ mood กันเลย
อืมใช่
แต่ว่ามันแบบรู้สึกว่าอ่ะ mood แบบน่ารักก็รู้สึกว่าเออก็โดนใจได้
อ่าก็ขายได้
ก็โดนใจแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะพอมี เนี่ยรู้สึกว่าพอมี Selena Gomez อะทำให้มันเลยแบบว่า mood ของเพลงน่าจะ
อ่าเป็น
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ดูมีความแบบเซ็กซี่น่ารักขี้เล่นมีความแบบป๊อปขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ป๊อป อ่า มีความป๊อปขึ้นเยอะจากแบบปกติแบ็คพิงจะเป็นแบ่บแนวแบบ
ใช
ฮิปฮอป
เอาฮิปฮอป
อ่
อ่
bad
าฮิปฮอ
า
bad อะไรเงี้ย
ป R&B อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าแบบ เออก็ถือว่า ทำได้ดี
ใช
ใช
ใช่
่
่
MV ก็คือยังอลังการเหมือนเดิมกับ YG
ใช
ใช่
นะจ๊ะโอเคก็
่
ใครนะครับที่อยากจะเมาท์มอยใน MV นี้เนี่ยเพลงนี้ต่างๆนะจ๊ะมาเมาท์มอยกันได้นะจ๊ะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าอยากให้เราเนี่ย reaction อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ
หรือแบบหนึ่ง
หรือ
หรือใครนะคะที่อยากจะแบบแชร์เพลงที่แบบว่าMV นี้ดีแบบเนื้อเพลงโดนใจหรือแบบอยากให้พวกเราทั้ง3คนเนี่ยคิดว่าพวกเราทั้ง3คนยังไม่เคยดู MV นี้ก็ส่งมาบอกใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยมาบอกกันนะทุกคนเราจะได้แบบมารู้จักหรือแบบหนึ่ง
หรือ
หรือ
ใครอยากขายลูกตัวเองนะทุกคนเด็กๆตัวเองนะใครอยากให้วงเจอตัวเองมีคนรู้จักมากขึ้นก็มาบอกเราก็ได้
มาคอมเมนต์กันได้อาจจะเป็นวงแบบนอกกระแสอะไรเงี้ยก็มาได้นะเราจะได้แบบมาทำ reaction กัน
อ่ะก็ก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่ใน reaction ไปให้สุดอยู่ที่ติ่ง EP หน้านะจ๊ะว่าเราเนี่ยจะมา reaction วงอะไรวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบา
ยอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะทุกคน
ไอศครีม
ชิมิชิไอศครีม